ทำตามนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จ สี่วิธีกำจัดรอยรั่วทางการเงินเพื่อเข้าสู่ถนนแห่งความเป็นอิสรภาพทางการเงินมีเงินใช้หลังเกษียณอย่างสบายใจกับคุณพันวดี ลดาวัลย์ ณ อยุธยา รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ช่วงชีวิตที่เริ่มต้นชีวิตผู้ใหญ่ จริงๆการเงินที่สำคัญของเขาอะคือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ถ้าไม่มีเป้าอะคือเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรทำได้ยาก เรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ มันไม่มีเป้า มันไม่มีแรงบันดาลใจ มันวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่เรียกว่าประสบความสำเร็จ ดูตามอาชีพ เพราะเดี๋ยวนี้อาชีพมันหลากหลายขึ้น เด็กๆบางคนไม่อยากทำงานประจำด้วยซ้ำอยากทำงานฟรีแลนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่แตกต่างที่สุดสำหรับมนุษย์เงินเดือนกับฟรีแลนซ์คืออะไรคะ มนุษย์เงินเดือนทุกเดือนต้องได้ตังค์ถูกป่ะ ฟรีแลนซ์บางเดือนก็ได้มากกว่าบางเดือน นะ บางโปรเจกต์ได้มากกว่าบางโปรเจกต์อย่างนี้นะ ความสม่ำเสมอของกระแสเงินเขาไม่เหมือนกันเนาะไหม การวางแผนการเงินที่สำคัญที่สุดทำยังไงก็ได้ให้กระแสเงินสด ต้องไม่ติดลบนะ ต้องไม่ติดลบนะ ต้องมีตังค์นะนะคะ แล้วก็เอากระแสเงินสดที่เหลือนั้นไปใช้ อีกอันหนึ่งที่ฟรีแลนซ์ไม่เหมือนกับมนุษย์เงินเดือนก็คือไม่มีสวัสดิการภาษี เวลาพูดถึงเรื่องเงินอ่ะ คนที่ไม่ได้มีเงินเดือนประจำเขาต้องเสียภาษีเองนะคะ ทุกคนที่เป็นเงินเดือนประจำเขาก็มีคนหักภาษีไปใช่ไหมนะคะ นายจ้างหักภาษีไปแล้วถึงปลายปีก็อาตามนั้นแหละ declare ภาษีก็ว่ากันไปแต่ มนุษย์ฟรีแลนซ์เขาต้องดูแลภาษีของตัวเอง แล้วประเภทของภาษีเขาก็ต่างจากประเภทของมนุษย์เงินเดือนด้วย แบบหนึ่งของการวางแผนการเงินนะคะ ก็คือการมองเจอหนี้ ของเงินของตัวเองนะคะ การมองเจอหนี้คืออะไร สำรวจตัวเองก่อนเลย ไปถัดไปก็คือ ต้องหมดหนี้ มันถึงจะมีออมนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วหาทางลงทุน ซึ่งไม่จำเป็นต้องลงทุนในหลักทรัพย์นะ ลงทุนในอะไรก็ได้ เมื่อกี้เราพูดตั้งตอนต้นแล้วเนาะ ว่าลงทุนในหลักทรัพย์ที่มันหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์เรา ตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของเรานะคะ แล้วก็วางแผนก่อนแก่ อันนี้ต้องคิดเลย เพราะว่าเรามีระยะเวลาทำงานเนาะ สามสิบห้า ปีอ่ะ let's say สมมติเริ่มงานที่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า ปี เราต้องเลี้ยงตัวเอง สมมติว่า หกสิบ ไม่มีงานแล้ว เนาะ อีก สามสิบ ปีทำไงวะ ไอ้ สามสิบห้า นั่นมันถึงจะไป cover ไอ้ สามสิบ ปี นะคะ หลายคนตอบว่า ไม่เป็นไร ก็อีก สามสิบ ปีที่เหลือ อีก ยี่สิบ ปีทำงาน ทำถึง แปดสิบ เลย <laughs> อันแรก เป้าหมายชีวิต ตำราเปิดมา เรื่องนี้ก่อนเลย เงิน ไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างในชีวิต ใช้เงิน เอาเงินวัดไงนะคะ พอเงินวัดปุ๊บ ชีวิตเราก็ต้องเอาเงินมาประกบ เอ้ย เราจะวัดชีวิตเราแบบไหนไหม ใช่ไหมคะ เอาเงินวัด เอาให้เป้าชีวิตต้องวาดดีๆ ต้องวาดดีๆ วาดให้ละเอียด ใครเคยได้ยินคำว่า manifest บ้าง เดี๋ยวนี้เขาชอบนะ manifest คือเหมือนประกาศเลยว่าตัวเองแบบอยากเห็นแบบไหน เวลาจะประกาศเราต้องประกาศในใจหรือประกาศให้คนทราบเลยว่า ชีวิตฉัน ฉันต้องการแบบนี้ ฉันอยากใส่เสื้อผ้าแบบนี้ ฉันอยากมีบ้านแบบนี้ มีรถแบบนี้ วันหนึ่งเช้าฉันเดินไปทำอะไร ทั้งวันกลับมาแล้วจะเป็นยังไง เจอกับคนแบบไหนบ้าง นี่คือ manifest คือมันต้องวาดภาพให้ลงละเอียดพอ เราถึงจะรู้ว่าตกลงอ่ะ เงินที่เราจะเอามาประกบอ่ะ มันเท่าไหร่ นะคะ มันจะช่วย มันจะช่วยนะคะ ว่าเราต้องการใช้เงินเท่าไหร่เนาะ ต้อง manifest นิดนึงนะ ทีนี้เป้ายิ่งชัดยิ่งดี ยิ่งประกาศให้คนทราบ ยิ่งดี อยากให้ทุกคนตั้งเป้าโดยเฉพาะ น้องๆ หนูๆ โต๊ะเนี้ย เนาะ ตั้งเป้าตั้งแต่ต้นนะคะ ตั้งเป้าตั้งแต่ต้น อย่าคิดว่าฉันยังไม่เกษียณหรอก อีกตั้งหลายปี มันเร็วมาก มันเร็วมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอยากให้ท่องคาถา ท่องคาถา ทำงานหาเงินมาทั้งชีวิต ทำงานหาเงินมาทั้งชีวิต ต้องดูแลมันให้ดี อย่าให้มันดูแลเรา เราต้องดูแลมันให้ดี แบ่งเวลาดูแลมันบ้าง ดูแลมันบ้าง วิธีการดูแลเงินทำไงคะ จดรับจ่าย ดูแลตัวเราเอง เข้าใจตัวเราเองนะคะ ยิ่งเราเข้าใจตัวเราเองเท่าไหร่ บางคนที่เป้าไม่ชัด จะชัดขึ้น นะคะ จดรับจ่ายแล้วกลับไปดู เฮ้ย เราจ่ายอะไรเยอะวะ เราใช้อะไรเยอะ ทำไมรายได้มันมันน้อยวะเนี่ย หรือจดรับจ่าย ถ้าวันนี้คุณทำนะ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน อันนี้สถิติที่แท้จริงเลยนะ เพราะว่าคนที่โหลด แอป Happy Money นะ พี่ถามเขากลับไป คุณโหลดไปแล้วอ่ะ แล้วคุณใช้อ่ะ คุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จทางการเงินไหม หลังจากใช้แล้ว ตอบมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกใช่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  มันโหลดแล้วเก็บแล้วน่ะดูตัวเองแล้วจะไปช่วยเรื่องเป้า ใครยังไม่มีแอป Happy Money App ไม่ใช่โหลดอย่างเดียวนะ วันนี้ต้องกลับไปจด จด จด จดนะคะ จด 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 ทำให้เรารู้จักชีวิตเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายชีวิตได้ดีขึ้น แต่ละเป้าหมายแต่ละช่วงชีวิตนะมันใช้เงินยังไงนะคะ ที่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะต้องมีเงินมาช่วยเราทำงานนี่เนาะถูกไหมคะเราอยากเป็นแบบ C แหละให้มันมีทั้งออมมีทั้งลงทุนนะคะ เอาไปใช้จ่ายได้นะคะ แล้วก็รู้ว่า เหลือแล้วอ่ะเอาไปอยู่ที่ไหนบ้าง เอาเงินไปแบ่งไปที่ไหนบ้าง ก็ต้องดูว่าเราควรจะมีเป้าอ่ะชีวิตยังไงเนี่ยมันคือจุดสำคัญ เพราะถ้าเราไม่มีเป้านึกไม่ออกว่าภาพพอร์ตภาพชีวิตเราจะเป็นแบบไหนต้องการเงินอีกเท่าไหร่อ่ะ เราจะนึกไม่ออกว่าฉันจะไปใส่เงินไว้ตรงไหนดีต่อก็คือว่าเราจะทุ่มทั้งหมดไปในที่เดียวอ่ะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องวางแผนด้วยว่าแต่ละการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง และ นะคะโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาพร้อมกับ ความเสี่ยงที่สูงขึ้นด้วยสุดท้ายเวลาพูดถึงความ มีตังค์อ่ะเขาจะใช้คำว่ามั่งคั่งมั่งคั่งอ่ะไม่ได้บอกว่าตัวเลขเท่าไหร่เพราะตัวเลขของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะแต่ความมั่งคั่งเราจะดูว่าสินทรัพย์ ลบหนี้สินเหลือเท่าไหร่ สินทรัพย์ลบหนี้สินเหลือเท่าไหร่อันนั้นน่ะคือความมั่งคั่งคำถามวันนี้ไปดูหรือยังว่าหนี้สินเรามีเท่าไหร่มีคนถามคำถามพี่จิ ทำไมมันโอ้โห list ต้องจดเยอะขนาดนี้อ่ะ ต้องจดรายละเอียดเยอะขนาดนี้หรอ พี่จะบอกให้ว่ามีเยอะกว่านี้อีกคนที่จดแบบจดดีๆค่ะตั้งใจจด จดเยอะๆเพื่ออะไรแยกรายละเอียดเพื่ออะไรคะเขาบอกว่าอย่างนี้ นะคะ เวลา เวลาจะแก้ปัญหาอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องแก้ที่จุดไหน เราแก้ไม่ถูก ทีนี้ถ้าเราไม่แยกเป็นจุดๆไม่แยกเป็นหมวดหมวด เราจะไม่รู้หรอกว่าตกลงหมวดไหนคือปัญหาที่สุดของชีวิตเราถูกไหมมันถ้าเราเบลอๆเออก็ใช้เงินทุกวันอ่ะมันก็ได้นะก็เอาไอ้ที่มีอยู่มาลบกับไอ้ที่แบบใช้ไป แต่แก้ปัญหาไม่ถูกแต่ถ้าจดรายละเอียดลงไปอะค่ะจะรู้เลยว่าปัญหาสำคัญอยู่ที่ไหน ปัญหามนุษย์เงินเดือน ทายซิว่าปัญหามนุษย์เงินเดือนที่พี่ไปเจอเยอะสุดบัตรเครดิตซึ่งบัตรเครดิตหมดไปกับอะไรคะใช้ไปกับเรื่องที่เป็นมันไม่กลับมาเป็นมันไม่ได้มันไม่ได้ช่วยสร้างประโยชน์เท่าไหร่สิ่งที่ประเทศไทยกังวลคือหนี้สินครัวเรือนที่บอกว่าสูงอ่ะจริงๆเราอ่ะไม่ได้สูงเกินกว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะ อัตราส่วนหนี้สิน ครัวเรือนนะคะ แต่ปัญหาคือว่าสัดส่วนของไอ้การที่เป็นหนี้ของเรานั่นแหละที่มันไปตกอยู่ในอุปโภคบริโภคซะเยอะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กลายไปเป็นเรื่องพวกนี้หมดเลยในขณะที่กลับกันคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี้ เขาเอาไปใช้เพื่อหลักประกันในชีวิตก็คือบ้านที่ดิน ที่อยู่ของเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นหนี้แต่ของเราห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กลายไปเป็นหนี้ที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยหมดหมดไปรายวันนะคะอันนั้นนะก็คือว่ายิ่งจดนะคะยิ่งจำแนกประเภทยิ่งจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ถูกต้องนะชีวิตการเงินนะคะก็เหมือนตุ่มใบหนึ่งนะคะตุ่มใบนั้นน่ะ นะคะ วิธีการจดจะช่วยให้เราอุดรูรั่วหาทางอุดรู้ว่ารั่วตรงไหนก็ไปอุดตรงนั้น ถ้าตุ่มเราไม่มีรูรั่วเนาะ ก็ดีดิใช่ไหมคะก็ดีนะคะก็ยิ่งเติมน้ำเติมน้ำเท่าไหร่มันก็ยังเต็มนะคะแต่ถ้าเกิดรั่วมากๆยิ่งเติมโอ้โหทำงานเกือบตายเลยมันก็ไม่ไม่มีทางที่จะเต็มหรอกมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอ้าวอยากเป็นเส้นทางเศรษฐีต้องเป็นไง หาร้อยใช้ห้าสิบอีกห้าสิบให้มันไปทำงาน อันนี้เส้นทางเศรษฐีเหมือนถ้าเราจะใกล้ภาพเศรษฐีเงินล้านเราต้องมีอะไร มีเงินออมและมีเงิน ลงทุนอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนอกจากการวางแผนการเงินนะคะ อีกอันหนึ่งที่อยากพูดซึ่งคนไม่ค่อยพูดกันคือเรื่องงบประมาณครอบครัวนะคะก็คือทุกวันนี้เราจะดูแค่งบประมาณของตัวเองค่าใช้จ่ายของตัวเอง นะคะแต่แต่ที่เราไปเจอมากที่สุดเจอมากที่สุดก็คือปัญหาชีวิตหรือปัญหาการเงินเกิดจากปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวที่คนไทยเจอเยอะแล้วไปกระทบกับปัญหาชีวิตคือ
การเงิน การเงิน
การเงินเกี่ยวกับวิธีการก็คือเนี่ยมันต้องนั่งคุยกันว่าตกลงแล้วว่า เงินที่เราทำได้อะตกลงเราช่วยตัวเองได้หรือยัง แล้วอีกสักเท่าไหร่ถึงจะให้ครอบครัวเพราะฉะนั้นงบประมาณครอบครัวค่ะเป็นส่วนที่ชวนคนที่เราคุยในคนครอบครัวด้วยกันเนี่ย นั่งคุยกัน ค่ะนั่งคุยกันและหลายครั้ง เท่าที่เราเจอโดยเฉพาะยิ่งสามีภรรยานะคะหลายครั้งที่เราเจอ พอนั่งคุยกันเนี่ยมันจะลดปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องค่าใช้จ่ายอะลงไปได้เยอะงบประมาณครอบครัวจะช่วยทำให้เป้าหมายทางการเงินของเรามันไปได้ ดียิ่งขึ้น
ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ค่ะ